เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันจะฆ่าแก ว้า มา
อาริกันเหรอ
โอ้ ระเบิดแกลิกนี่แจนโอ อันนี้ <coughs> ก่อนจะเล่นแบบคอมฝึกจริงจังกูขอปัญญาอ่อนตาหนึ่ง
คืออะไร
เอาตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่หมายความว่าไง
เอาตัวใหญ่มา เอาตัวใหญ่มาให้หมดเลย
หมายความว่าไง
กูอยากเห็นตัวใหญ่สองตัวสู้กันอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวใหญ่อะมึงมีว่ามึงมีอยู่แล้ว
ตัวใหญ่ หมายถึงพวกลิงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
ลิงใหญ่ๆเหรอ
อะไรก็ได้ตัวใหญ่ๆอะ ลิงก็ได้อยากเห็นลิงกับลิงมาตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่งเอาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มามันมีตัวใหญ่
ลิง ตัว
นอกจากจานเนมบ้าลิงแล้วก็มี
ทองเบบี้
ว่ะเบบี้มีอยู่วะในเนี้ย มีว่ะ
มี
มากี่
มาแล้วเจ็ด
กี่เฮ้ยลิงถ้าเป็นบูลด็อกไก่นี่แม่งมีลิงหลายตัว จะได้ปะ
ตัวใหญ่ๆ กูไม่ได้ซื้อตัวแมลงสาบมาเลย
แมลงสาบกูก็ไม่ซื้อ
เอ้ยเนี่ยไอ้กูมีแค่นี้อ่ะผ่านแล้ว
มีตัว
ก็มีวีต้าอีกอันหนึ่งอ่ะ
ก็มีวีต้ากูก็เอามาแค่นี้แหละ
เออ เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเหมือนกันเนี่ย
เย
ข้อดี้ของไอ้พวกลิงคือมันจะไม่โดนท่าไอ้พวกไอ้สามเหลี่ยมอ่ะไอ้
แต่ทำไมกูเห็นคนอื่นเล่นแล้วมันสู้อย่างโหดเลยวะเอ้ยจาเนมบ้าก็ ตัวใหญ่
แต่ว่าตัวใหญ่ภาคแรก
โอ้โหเจมไงล่ะ
เหี้ยเอ้ยไม่คุ้นเลย
อารมณ์เหมือนเล่นวูคองอะวูคองอะร่างอวตารซัดอะ
เห็นเขาบอกว่ามันชกแรงก็จริงแต่มันดูออกง่ายมันชกช้าคนเลยแวบๆง่าย แล้วก็พลังแม่งยังไงก็โดนอ่ะตัวใหญ่
มันโดนอยู่แต่ทำไมกูเห็นเวลามันสู้ จังหวะสู้มันสู้แรงแบบมันต่อยยังไงก็โดนวะแล้วกูกันผิด
โอ้ย ตายไป
ไอ้เหี้ยไททันไททัน
ไอ้โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอาแม่งปิวก็ปิวไปไกลด้วยไง
ยังไงวะ ตายเป็นซะเถอะ
ตีกาลิกาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าวูคองภาคใหม่ไอ้น้องโอ้โหโอ้โห เฮ้ย
ตี
ไอ้เหี้ยยังจะได้นะมึงอะ skill เวลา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 
มาดิแม่ง
มา เหี้ย
ออกไปก่อนเลย
มาแล้ววะเหี้ยเราสวยยังวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันจะฆ่าแก ว้า มา
อาริกันเหรอ
โอ้ ระเบิดแกลิกนี่แจนโอ
ตี
เอา เหี้ยโอ้ยเหี้ยหายเลย
ตายเลย
โอ้โห
นี่ตายเลยเหรอ damage เท่าไหร่วะเนี่ย
มึงเกินไปปะวะ
ไอ้เหี้ยแต่ข้อดีคือแม่งหากันง่ายชิบหาย ตัวสูง
มันจับกันไม่ได้ใช่ไหม
แป๊บเดียวก็หากันเจอ อะไรนะ เหี้ยดูไม่ออกว่ามันจะ <sighs> ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย เอามันจับ ไม่ได้เลยวะ เฮ้ยทำไมกูไม่สู้เฮียอะไรเลยวะเนี่ย
<chuckles> เนี่ยพอมันโดนเห็นไหมมันดูแอนิเมชันยากอะไอ้ว่าโดนซ้อมอยู่อะ
เฮ้ย
เหมือนมันไม่โดนอะ
เออ แล้วมันเคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอวะ
ไม่รู้ <chuckles> เออเคาน์เตอร์ไม่ได้เคาน์เตอร์ไม่ได้กูก็ไม่ได้เคาน์เตอร์เลย มึงดูดิ
หื
มีข้อเสียมั้ง
ม โอ้แต่มันต่อยแม่งแต่ทีแม่งช้าโคตรๆเลยว่ะ ไม่ให้กูไม่ให้เล่นหรอก แต่กาแตกได้อยู่เจนกู
ไอ้ เฮ้ย <chuckles> ไอ้ให้รอบนี้รอบเดียวนะไอ้
อะไรวะเนี่ย ฮะ <laughs> เราเดียว
เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์
กูเห็นมันเท่ดิ
แล้วดู นิดเดียวเองเหี้ย
ไงเลยเจนไงได้รู้ลิงทองของจริง
โอ้ยหันตูดให้ด้วยไอ้เวร
หันหลังให้ลิงเนี่ยถ้าก็เสีย เอา เฮ้ยไม่ให้แตะอะ
เฮ้ยจับไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูไม่ให้เล่นกูไม่ให้เล่นตบกลับด้าน
ไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
กูไปจับไหมเนี่ย กูอยู่ไหนตัวกูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ เฮ้ย เอากูเหรอ เงากูเหรอ
อะไรวะเนี่ย โอ้กำลังเบ่งเลย
ง้างท่าง้างท่าขึ้นระเบิด อ๋ออัพ เฮ้ยเดี๋ยวมึงมีตีนี่หว่า
<chuckles> อันนี้คือชกรัวแล้วเหรอเนี่ย
โดนสุดแล้วโดนสุดแล้ว
สาย
กูไม่ให้เล่นหรอก เอ้ากูไปทางหน้าทำไมวะเนี่ย เฮ้ย
แล้วถ้ามึงไม่ใช้วะไอ้เวร
มันโดนสู้อยู่หรือเปล่า เหี้ยลิงมาอีก
ขาหน่อย
ง้างจนเหนื่อยอะ อะไรอะ
ปังปัง
นี่เน่ เหมือนกัน
ไอ้เฉื่อย
ยังไงก็โดน
เฉื่อยแบบ เฉื่อย
ทำไมวะเจน
โอ้
ไม่สนุกเหรอวะเหมือนมึงเล่นวูคองอะ
ตัวใหญ่ไปไอ้เหี้ย แล้วอะไรคือมาข้างหน้าวะเนี่ย
ตบหัน ตบหัน
เฮ้ย
ขอสักทีโอ้ย
อะไรวะเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยเหี้ยแล้วไงแล้วไง
ตายโอ้ยเชี่ยไม่ใช่อันตีนี่หว่า เจนไม่ปล่อยกูหน่อยเหรอ กูล่างลิงนะเว้ย กูล่างลิงนะเว้ย
ว่าลิง
กูล่างลิงนะเว้ย
แล้วมึง หาพ่อไอ้เวร
แตกยังแตกยังกาแตกหรือยังกาแตกหรือยัง
อุ้ยแรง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 
แต่มันแรงอยู่นะ แรงไอ้เหี้ยละ
ไอ้สัส
มึงไม่ได้หายตัวได้คนเดียว
ตายเถอะเหี้ยตายเถอะ
ทำไมกูกันไม่ได้วะ มึงกันได้ทำไมกูกันไม่ได้วะกูอย่างงง ไอ้เหี้ยชอบปากขยับใช่ไหม
แม่งไม่เป็นธรรมชาติโคตร
ลองให้รู้ลองให้รู้โอเคเข้าใจแล้วป่ะเปลี่ยน เพลิดเพลินเพลิดเพลิน
โอ้โห
อ้าว
อะไรวะเนี่ยพุ่งมาเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย กูรีบเข้าทำไมอ่ะ กูจะปล่อยพลังขึ้นเต่าไอ้เอ้ย ผิดตัว นั่นแหละ
พอเป็นตั้งรอนะมึงเนี่ย โอ้ย นี่ไงใหญ่คิดเหมือนกันเลยสัตว์ แพ้ได้ยังไง
ไม่ได้แล้วเจนเอ้ยอะไรวะ นี่เหรอหายตัวเร็วอย่างเงี้ยเหรอ
เออกูไม่ได้ตั้งใจจะกาดอะกาดกูก็โดนมึงชนแล้วมันก็เสียไอ้นั่นน่ะเสียแดงๆอะอะไรวะ เฮ้ยทำไมกูแพ้ตลอดเลยวะวันนี้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
วันหยุดก็เสือกไม่ซ้อมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เหี้ย
แม่งรอรู้อีก โอ้ย โอ้ยแล้วกูปล่อยมือไอ้กันอยู่ดีกูปล่อยมือไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงโง่ชิบหาย
เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่หว่า มันไซย่าเลยมันกะเอาไซย่าเลยนี่หว่า
ขาดแต้มไปตั้ง4เนี่ยเหี้ย ไหนมึงอีกแล้วเหรอไอ้พรุ่งนี้แล้วเหรอมึงเนี่ย
เฮีย โทษทีนะเจน
แล้วถ้ากูไปสืบมาแล้วไอ้ท่าบอลใหญ่ๆในกันไม่ได้ไอ้เหี้ยนอกจาก เอ้าอยู่ใกล้ๆไม่โดน
นอกจากอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยอยู่พร้อมกันไม่ได้เฉยเลยคนละมุม สัตว์เอ้ยเจน มึงทำกูโกรธ ทำไมไม่รับหน่อยวะ
เราก็เหี้ยแล้วสองหลอดอะ เนี่ยที่กูนี่
กูไม่ให้ละ
มึงพุ่งมาเหรอนี่กูว่าแล้ว
เฮ้ย
โอ้ไม่ กูว่าแล้ว เบิร์ดนี่ไงฮะโอ้โหเจ๋ย เนี่ยไหมไอ้เหี้ยเนี่ย เออ
มันพิ้วหันเลยเหรอวะ
มัน ไม่ต้องตั้งการ์ดตลอดเวลามันมีข้อดีเนี่ยเห็นไหม กูไม่ได้ตั้งใจจะกันอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยว้ามาก็ลืมชก
Burning X เอ้ย
เห็นไหม เห็นไหม โคตรง่ายเลย เนี่ย กันเราค่อยมากดเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไอ้เหี้ยมัวแต่เล่น เนี่ยเราแพ้ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหมดตัวเนี่ย
ใช่เหรอเหลืออีกตัวนึง
อ๋อเหลือตัวนึงด้วยว่ะ เหี้ยว่ะกูตายแน่เลยว่ะกูตายแน่เลยว่ะ
กูยังไม่เห็นมึงเลย
จริงปะจ๊ะ
เอออะไรโอ้โห ชิบหาย
ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า
แม่งหัวจะชนกันอยู่แล้วไอ้เว้น เห็นไหมขานี่พลาดตรงหัวมองไม่เห็นไอ้เวน
กูนี่อย่าง
อะไรวะ
เครียดเลยงงกัน บางทีไม่ก็ลวนนะเกมเนี่ย
ขาแม่งเนี่ยเกาะหัวกูอยู่แล้วเป้าแม่งไม่เห็นมึงคิดดูดิ
นั่นแหละที่กูโมโหอะ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.